ทำปากเล็กๆบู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 เด็กๆสุดยอดมากเลยนะคะเด็กๆสมแล้วที่กำลังอายุแค่นี้นะคะส่วนคนแก่ๆรู้ตัวไว้นะคะวันนี้ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลยนะคะคุณ <laughs> เฮ้ยมันกินข้าวแล้ววันนี้เรามาเดินท่องเดินเที่ยวกินของอร่อยๆเนี่ยแปลว่าแคลอรี่มันแบบ มันเกินขีดจำกัดแล้วอ่ะมันต้องมีการออกกำลังกายสักเล็กสักน้อยสิคะคุณขาเฮ้ยคุณจะนั่งแบบเราอายุมากแล้วเราปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลงขาลงพุงกันนะคะ
บอกเขาหรือบอกเราเนี่ยบอกเขาอ่ะ
มันต้อง บอก โอ้ย นี่ถ้าผอมกว่านี้ก็เรียกว่าไม่มีกินแล้วนะคะจริงๆนะนี่เคล็ดลับความหอมเลยนะคะเราต้องเต้นไปด้วยนะคะเราก็มันไปด้วยช่วงท้ายๆของพวกเรา ALIZ แล้วนะคะเมื่อกี้อยากให้ทุกคน joy ๆเฉยๆนะคะสรุปว่าเด็กๆ joy มากเด็กๆเกิดทันทุกเพลง <laughs> อยู่มอะไรม.6 มันร้องผ้าเช็ดหน้าได้ อยู่ม.6 ร้องเพลงผ้าเช็ดหน้าได้ คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ คุณพี่56 60ตอนเพลงผ้าเช็ดหน้าคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
10
60โอ้ย10 ขวบฮะ
เฮ้ยนานไปป่ะ
20โอ้ ถึงเหรอ
น่าจะ30กว่า
นั่นคุณพี่อย่ามาหลอกลวงกันนะบ้าเหรอเพลงนี้40 ปีไม่ได้ น่าจะคุณพี่น่าจะประมาณ30หนูเท่าไหร่ลูก17ถามคนนี้ทำไมอ่ะทำไมตัวเลขมันแตกต่างจากคนอื่นแบบน่าตกใจเหรอไหนเขาพูดให้พี่แบบพี่คาดหวังแล้วตอนเนี้ย เราอายุเท่าไหร่เหรอ30
อันนี้ไปถึงน้องหรือพวกเราวะ
30เราก็ต้องไม่พูดเรื่องนี้กันเพราะว่า มันจะเป็นความลับของฉันและเธอ
เนี่ยมหาชัยจริงใจใจจริงนี่ไง
มหาชัยจริงใจใจจริงมหาชัยใจจริงคืออะไรอ่ะ ฮะ ชี้ไปทางขวาคือหมายถึงว่าคนทางขวาจะใจจริงคนทางซ้ายจะไม่จริงใจอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรมหาชัยใจจริง ปรึกษากันก่อนปรึกษากันก่อน เราคุยกันก่อน ไม่มีมหาชัยใจจริงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะมีแค่3คนนี้หรือว่าทำเสื้อใส่กันเองเหรอ น้ำใสใจจริง
จริง
อ๋อ มหาชัยน้ำใสใจจริง
แล้วคนใส่ยังไม่รู้
อ้าวพี่เขาบอกอ้าวพี่เขาบอกแต่น้องบอกไม่ใช่ พี่เขาบอกใช่1 2ต่อยค่ะ
เอาเลยครับ
อ๋อ น้องทำท่าเรือตรงนี้เป็นภัตตาคารอาหารตรงนี้อ๋อ นี่หนีงานปะเนี่ย เลิกงานยัง
เอา อะไรวะมหาใจใจจริงเชียร์
มันจะตลกเกินมันจะตลกเกินจริงๆเนี่ยนะมามหาชัยเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วมาพี่อัน
โอ้
5-6 ปีที่แล้วอ่ะ เคยมาแต่ว่าแกไม่ได้มากับฉัน แกยังไม่เกิดใช่แกเพิ่งเกิดมา5 ปีที่อะไรอ่ะ แต่ตอนนั้นชาวมหาชัยคือสนุกสนานมากนะจอยมากเลยสงสัยวันนี้ชาวมหาชัยอิ่มเกิน ใส่กินเยอะเกินวันหลังไม่เนตนะคุณพี่ค่อยๆกินค่อยๆไปอยู่ช่วงท้ายๆแล้วจริงๆเนี่ยดึงเชงเพราะสงสารน้องเพราะมันร้อนมากวันนี้
เหนื่อย
ดูดิ หน้ายังมีสีอยู่นะคะหน้ายังมีสีอยู่โอ้แต่งตัวเท่ใส่เสื้อยีน <laughs> ตีกลองเวลาตีกลองก็ใช้ลงใช้แรงมากกว่าคนอื่นเยอะเลยแต่วันนี้ใส่เสื้อยีนขอเสียงปรบมือให้น้องตาลหน่อยได้ไหมคะ ไม่อันนี้ไม่ได้ตบมือชมเก่งตบมือชมมั่นใจอ่ะมั่นใจใส่เสื้อยีนมาตีกลองนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายของเรากันแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาต แนะนำตัว แบบอย่างเป็นทางการสวยๆกลางเพลงกันละกันนะคะแล้วถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะพวกเราวงล็อกหญิงล้วน วงที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ที่ผ่านมามันเล่นตลกไงเน้นเล่นตลกแต่ตรงนี้ของจริงแล้วนะแบบเท่แล้วนะคือหันไปไม่ยิ้มแล้วนะแบบเก๊กเท่เลยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยดูว่าคำที่เคลมจะจริงไหมและนี่คือวงร็อกหญิงที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเอลิส มันลอยลอยไปอยู่กับเธอ เอา ที่เรามันจะดีไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอเธอทำจะเอาไม่อยู่นั่นดูจะดูไม่ลืมหัวใจเจ้ากาถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนมันเดิมไม่ฉันได้ใบก็ดีควบคุมอย่างดีเราก็ยังดีเราก็ยังหลุดหายไป ที่เรามันจะดีไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอที่เธอกลับมาเหมือนเก่าก็ยังถูกดูไม่ตาให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมฉันทำไม่ยอมไม่กล้าให้มันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมมาอยู่ตรงไหนแล้วให้มันอยู่ บอกให้เธอไม่ดู ที่อยู่กับเธอเหมือนกันอยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ ใจยังไงก็มาให้เธอนี้ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ คนตรงกลางแสนสวยพร้อมกับเบสสีแดง สมาชิกคนล่าสุดของเราและนี่คือมือเบสวงเอลิสค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว แล้วสาวแว่นที่หลายๆคนรอคอยในวันนี้นะคะเตรียมกล้องขึ้นมาให้พร้อมนี่คือวงสองหญิงที่ดังที่สุดใน Southeast Asia ยะยะยะ และนี่คือตาลสาลี ว้าว โอเค สาวสวยคนสวยของเราวันนี้คือเล่นไปนิดนึงไม่ไหวแล้วมัดผมแล้วเพราะว่าอากาศร้อนมาก ปกติเป็นคุณหนูอยู่ที่บ้านเล่นกีตาร์นี่เป็น activity เสริมเฉยๆนะคะพร้อมไหมคะน้องลูกหวาย และนี่คือมือกีตาร์ของเรานะคะน้องลูกหวายเอลิสค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เธอได้รู้ ไปอยู่กับเธอแล้วกัน คงไม่ได้กันใจนั้นคงต้องวอนให้ฉันคิดคิดคิด เปิดให้เธอได้รู้ ไปอยู่กับเธอแล้วกัน ฉันมันก็คงไม่ได้กัน ใจนั้นคงต้องวอนให้เธอ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบรักเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคงต้องงงแค่เธอก็ที่รักโปรดอย่าเลือเธอเดียวของเรายัง มีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ก็เหตุที่ฉันผิดแล้วมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอไม่มา นะฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวคุกเข่ากอดเธอเอาไว้เรื่องน้องสาวไม่เป็นไรการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดแรงแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าในของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าใจรักยังห่วงใยและหากว่าใจยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันไปรักขอเลยไป และหากว่าฉันยังมีไม่พอก็จะขอเท่านี้เธอเข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย Go! ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนจะอย่า ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหมดหัวใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าในของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยสุดท้ายไป ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวคุกเข่ากอดเข่าเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนหมดหัวใจแต่ถ้าตัวเธออยู่นะยังห่วงใยและถ้าในของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย